ง่ายๆสไตล์แหม่มมาแล้วจ้า ช่วงนี้ก็หน้าฝนนะคะ วันนี้ฝนตกก็เลยไม่ออกไปทำสวนนะคะ ได้โอกาสมาทำความสะอาดห้องน้ำค่ะ มีสุขภัณฑ์ห้องน้ำก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาแบ่งปันค่ะ เราจะผสมเครื่องทำความสะอาดนะ ไม่ว่าจะเป็นเบกกิ้งโซดา น้ำ เกลือ แล้วก็ที่สำคัญก็คือน้ำส้มสายชูค่ะ ใส่ทุกอย่างตามปริมาณที่ตัวเองต้องการเลยนะคะ ว่าเราจะใช้น้อยใช้มาก ผสมให้เข้ากันคนให้เข้ากันเสร็จก็เอามาขัดขัดถูถูในซิงค์ล้างน้ำซิงค์อ่างหน้า แล้วก็ที่สำคัญฝักบัวที่ใช้ไปนานๆเขาจะเป็นตะกอนหรือเป็นหินปูนเกาะอยู่ข้างในนะคะ เปิดน้ำก็จะไม่ค่อยไหลดีเท่าไหร่ เราก็เลยเอามาแช่นะคะ แช่เสร็จก็เอามาล้าง แช่ไปประมาณ สามสิบ นาทีแล้วก็มาล้างออก ใสเงางามเหมือนใหม่เลยค่ะ